เมื่อเราเข้าออเดอร์ได้บริเวณนี้ จุด TP แรกที่ควรจะมองคือ 38.2 ของ Fibonacci ซึ่งก็คือบริเวณนี้เห็นไหมครับ กราฟมีการพักกลับตัวมา เราอาจแบ่งปิดได้ แบ่งปิดออเดอร์ได้ เห็นไหมครับ พอเราเข้าออเดอร์ sell ตรงนี้กราฟลงมา 38.2 อันนี้คือจุด TP ของเรา ลากไป เห็นไหมครับ แค่นี้เราก็ เสี่ยงเปิด buy ได้เลย เปิด buy SL ใต้ low 200-300 จุดนะครับผม สวัสดีครับ เรามาดูกันต่อจากเมื่อวานที่เราได้เปิดออเดอร์แล้วเมื่อกราฟทำ wave ที่ 3 นะครับผม จะเห็นได้ว่า กราฟทำ wave ที่ 3 อยู่ณบริเวณนี้ แต่ออเดอร์ที่ผมเปิดจริงๆ ตั้งแต่ทำ wave ที่ 3 ณตรงนี้นะครับ แต่กราฟลงมาแล้วก็ยังไม่ถึง SL แล้วก็เด้งกลับขึ้นมา เห็นไหมฮะ ตอนนี้ก็บวกกำไรอยู่ที่ประมาณ 300 จุดได้